สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องของความหมายของคำว่าวิเศษและวิเศษณ์นะคะ วิเศษคำแรกวอแหวนสระอิสระเอสอศาลาสอฤษี วิเศษคำที่สองวอแหวนสระอิสระเอสอศาลาสอฤษีนอเณรการัน วิเศษคำแรกนะคะก็หมายถึง เยี่ยม เลิศนะคะ ส่วนวิเศษคำที่สองนะคะ ที่มีนอเณรการันนะก็หมายถึงคำชนิดหนึ่งนะคะที่ใช้ขยายนะก็จะที่เราได้เรียนกันนะคะคำนามสรรพนามกริยา แล้วก็คำวิเศษเป็นคำใช้ขยายคำนามคำสรรพนามคำกริยา แล้วก็ตัวมันเองนะคะ เช่นในเรื่องของปริมาณ หรือว่าเรื่องของสถานที่เวลาที่เขาใช้ขยายกันนะคะคำวิเศษตัวนี้จะมีนอเณรการันนั่นเองค่ะ ใครมีคำไหนเพิ่มเติมนะคะ มีรายละเอียดเพิ่มเติมเขียนแบ่งปันความรู้กันได้เลยสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ